ผิด
ซอยหอมแล้วมัน เออค่ะ หอมมันเข้าตา นี่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะปรุง
ดูไม่ครัวกันนะพวกเรา
ปรุงลาบปรุงลาบก่อน
ค่ะเดี๋ยวให้มันเย็นก่อนก็ได้เจ้ยเพราะว่ามันร้อนอยู่ เพราะว่าเราทันอยู่หรอกโอเคค่ะ
ใช่ต้องรีบแล้ว
เพราะว่าถ้าเราปรุงร้อนนะมันข้าว
เราพะวักพะวงตอน
ข้าวแช่นะมัน
ที่ของไม่มีแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะเรา
<laughs> ตอนนี้โล่งแล้ว
ตอนนี้โล่งแล้ว
กดติดตาม ยูโรด้วยนะคะ มาทอดไข่ให้กินกันค่ะ วันนี้ถวายพระนะคะ สติมหามีดแหละค่ะ <laughs> พอดีมาเจอบุญพอดีเลย
แต่พอดีใช่ไหมบังเอิญพอดีเลย เจอบุญพอดี
โอ้ย ผ่านหมดพอดีเนาะ
หมดเลยเหรอคะ
นั่นไง
อ๋อ
จะได้ติดเตาเจียวไข่ไปเลยไง
ค่ะ
เอานี่ออก
มีตาว่างค่ะพี่
เอาติ
ค่ะ
เอาติ
กระทะเอ่อ มีมีมีเดี๋ยวเนี่ยเอากระทะไม่ออกนี่มาค่ะเดี๋ยว
ตั้งไว้เลย
เออเจ้าก็ชิมใหม่อีกรอบแล้วก็ชิมแบบ
พี่ยูโร
นี่ไง
พี่ยูโรพี่ยูโรสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขึ้นฉายอะไรก็มีนะ
สวัสดีค่ะ
ใครเนาะนี่
ขึ้นฉายก็มีนะถ้าจำถ้าค่อยมองไม่ผิดนะ
เอฟ ซี
เอฟ ซี เหรอคะ
อันนิตาสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแม่พี
ค่ะ สวัสดีค่ะป้านี้ ทำไม่หน่อยอ่ะ
ฟื้นแล้วจ้าฟื้นแล้ว Morning
Who are you?
ไม่มีเสียงตอบรับจาก
Who are you?
Morning morning
เจอไหมเจอไหมเจอไหมถุง
morning ก็ ไม่เจอ ถุงยังไม่เจอเด้อ
ถุง
ถุงดำ เดี๋ยวทำมันไว้ก่อนเด้อวันนี้นะยังไม่ได้ไป
เคลียร์ห้องน้ำไว้
สาวเอาสาวเอาเด้อ
เรามี ค่ะ เจ๊ว่างอะไรใช่ไหมเรามีแตงบอกเลยกินกับลาบค่ะใช่
โอ้ แดงเนาะ แมน
อืม
แล้วก็ แตงเอามาแล้วบอก
นี่ไงคะแตงกวา เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหมเจ้ย
ขอโทษนะคะ
เจ้ยอย่าเรื่องมากนะเจ้ย
จ้า
เออ
ไม่ปกตินะ ปกติแล้วน้ำน้ำอ่ะในสระนะแกจะเป็นป้า
เออเออ
อืม
แต่บางทีก็มันชินในแบบพูดชื่อช่องไงก็เลยเจ้ยไปเรียกกับเขา
ใช่ไม่เป็นไรก็เจ้ยนั่นแหละ สบาย
โอ้
นี่นะคะ
อุ้ยถ้าพี่รู้ก็จะเอากลับบ้านนะ
อืม
เอาเลย
ช่วยกันช่วยกันก่อน ใส่กระมังก่อน
อืม
เออแล้วก็
เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้
ป้าที่บ้านคะ
ได้
ถ้าเสร็จอันนั้นเราก็ตั้งหม้อต่อเลยอันนี้ทำไว้ให้
เออนี่
เราทานกัน
ตกลงขากล้องใคร
กระทะไม่ได้เหรอไปหามาเมื่อกี้
ได้ค่ะยายนี่ล้างให้ค่ะแป๊บนึงค่ะพี่
นี่อยู่ข้างล่าง
ล้างเลย
เปิดที่เริ่ม เจียวไข่ก็
จะเอา
เดี๋ยวคนเก็บ
ได้เยอะ
เอา
ของ
ค่ะเยอะ
ที่ใส่ก่อน
ใช่ก็เจียว
ถ้าถ้ามันเป็นนมต้องเจียวของ
นั่นแหละ แต่ก็เดี๋ยวให้ให้เขาซื้อกะทิมาแล้วให้ป้าที่บ้านทำแบบอะไรจานเดียวแล้วราดข้าวอ่ะ
ไข่เจียว
ไม่อะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะแกงคะแนนและแกงอะไรน่ะ
แกงคั่วกลิ้ง
แกงเขียวหวานหรือแกงอะไร
คั่วกลิ้ง
ใช่ค่ะ
บอกไอ้แกงคั่วกลิ้ง
เออจะทำอะไรก็ทำเออ
เออ
เออไม่ที่เจ้าจะทำน่ะก็จำไม่ได้
เดี๋ยวเอ็นขอตั้งกล้องก่อนนะคะ
เดี๋ยวเอาเฮ้ยปืนยิงไปไหนอ่ะ อยู่นี่ใช่ไหม หากันเถอะ ไปละ เอาไปไม่เจ้าไปแล้วมาปืนยิงเขาน่ะ
มาอะไร
ไปเช็คเรา
ที่บอกไว้ใกล้ๆ
ไม่ด่ามาติดกัน
บอก